อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอของตัวนี้ของวิดีโอวันนี้ด้วยเนาะในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์เนาะหรือว่ายอดการกดใจของตัวโพสต์หรือว่าภาพของใน IG สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเพิ่มยอดไลค์เนาะก็ลองมาดูและทำตามกันไปได้เลยแต่วิธีขั้นตอนแรกง่ายๆให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm.com เดี๋ยวจะมีลิงก์ของเว็บไซต์แปะไว้ให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการไปได้ด้วยและหากได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้ลงชื่อเข้าใช้งานแล้วก็สมัครสมาชิกในตัวเว็บไซต์เนาะหากว่าใครที่ไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครไปก่อนได้เลย โดยการกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างก็จะมาสมาชิกเขาก็จะหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะกรอกข้อมูลตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้ไปทำการสมัครสมาชิกกันไปได้ หรือถ้าหากใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ก็สามารถที่จะเลือกที่ตรงด้านบนนี้ แล้วก็ทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันไปได้เลย หรือถ้าหากว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็ให้ย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย อ่ะแล้วทีนี้ก็ให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ smm.com ในตัวเว็บไซต์หน้าต่างของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย มีหมวดหมู่และตัวบริการให้กับเราได้สามารถเติมมาเลือกใช้งานและทำการกันไปได้ แล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเช็คกันเอาไว้ที่จะมาใช้งานในส่วนต่างๆตัวด้านนี้ แล้วถ้าเกิดใครที่เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินหมดกันไปแล้ว ก็สามารถที่ให้กดเข้ามาที่ตรงหัวข้อด้านนี้ที่ได้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินอยู่ตรงด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาไปทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆโดยสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยหากว่าเราได้กดเข้าไปกันแล้วที่คำว่าช่องทางพอได้ที่ช่องทางซึ่งว่าเป็นประมาณนี้เลยสี่ช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินไม่ว่าจะเป็นช่องทางแบบสแกน QR Code ผ่านตู้ธนาคาร TrueMoney Wallet คริปโตเคอเรนซีหรือว่า Perfect Money ก็ถ้าหากว่าเรารู้จักแล้วก็ตัวช่องทางอะไรก็เลือกกันไปแล้วทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลย หรือถ้าว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วเติมเงินกันไปเสร็จแล้วก็จะให้ย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เพื่อจะมาใช้งานทำการกันได้เลย อ่ะพอเราได้ย้อนกลับมากันได้แล้วที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็ไปทำการเลือกที่ตัวของหัวข้อหมวดหมู่ที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก็เลื่อนหาดูกันเลยในส่วนของตัวหมวดหมู่ว่าเราต้องการจะทำการอะไรก็ทำการเพิ่มยอดไลค์ของตัวโปรจีเนาะก็จะอยู่แถวๆนี้ก็เลือกกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะมีประมาณนี้เลยเราก็จะขอเลือกเป็นอันนี้เลยก็กดคลิกเข้าไป อ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ให้กดคลิกเข้าไปเลย แล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ก็ให้เราได้ย้อนกลับมาเนาะที่ส่วนของตัวไลฟ์ไม่ใช่เราของโพสต์ IG ของเราเพื่อทำการครอบลิงก์ ได้เรื่องตัวโพสต์ IG กันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม และพอได้ใส่ตรงนี้แล้วจำนวนได้แล้วทีนี้เราก็มากดส่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย แล้วก็ได้ส่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะครับส่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้ และแถมแล้วสั่งซื้อที่อยู่ตรงด้านนี้เราก็สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดกันได้ด้วยเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ หากว่าสั่งซื้อกันไปแล้วเราอยากจะเช็คดูกันนะว่าออเดอร์เป็นยังไงหรือว่าเกิดข้องอะไรยังไงไหม ก็เพียงแค่ได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้เนาะเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกสถานะของตัวออเดอร์ให้กับเราได้สามารถเช็คดูกันได้เป็นประมาณแบบนี้กันเลย อย่างเมื่อกี้ที่ทำการกันไปเขาก็มีการแจ้งบอกกันนะว่าเราดำเนินการเราก็สามารถที่จะดู และก็ดูกันไปก่อนได้นะสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อน หรือว่าถ้าหากใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วในตัวของเว็บไซต์ และตรงสถานะด้านนี้อาจจะขึ้นมาว่ามีการยกเลิกมีการขัดข้อง แล้วก็สามารถที่จะให้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างคำว่าตั๋ว หากว่าการใช้งานมีปัญหายังไง หรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วมีข้อผิดพลาดก็กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันเลย แล้วเขาก็จะมีหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะพิมพ์หัวข้อและก็ข้อความ ที่จะทำการแจ้งปัญหาการแอดมินกันได้ หรือว่าใครที่อยากจะแนบรูปภาพไปด้วยก็สามารถที่จะกดที่จะคลิกที่ตรงด้านนี้แล้วก็ทำการแทรกภาพเข้าไปเพื่อทำการส่งให้กับแอดมินกันได้ด้วยเนาะอ่ะใช้งานยังไงก็เรามีปัญหาก็ลองกดเข้ามากันได้เลยหรือหากใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาเลยว่าขัดข้องยังไงแบบไหนอาจจะสั่งซื้อกันไปแล้วด้วยแล้วอยากจะดูยอดขึ้นมาก็อยากจะสามารถที่จะย้อนกลับมาดูกันได้เนาะที่ตรงด้านนี้เลยก็คือโพสต์ของเราเองนะว่าตอนนี้ยอดไลค์จะขึ้นมาหรือยัง ลองกลับมาดูกันเนาะของยอดไลค์ของเดิมของเราก็ที่อยู่ที่5เราสั่งซื้อกันไป1,000เข้ามาลองดีหน้าจอดูกันไปเลยว่าตอนนี้จะขึ้นมาถึงไหนกันบ้างแล้ว อ่ะเหมือนกับว่าตอนนี้ยอดไลค์ที่ยังไปขึ้นมาทันทีเราก็ไม่ต้องรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะเพราะว่าในการสั่งซื้อบางทีแล้วยอดเขาจะค่อยๆขึ้นมากับเราหรือว่าจะต้องใช้เวลาสักพักนึงเราอาจจะขึ้นมากับเราทีเดียวเราก็คอยรอหรือว่าคอยเช็คกันไปก่อนได้เนาะหรือบางทีอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนเลยทีละขึ้นมาสมทบเราก็คอยดูกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเดี๋ยวในระหว่างนี้เราก็จะรอไปเหมือนกันแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแก่ท่านผู้ชมหรือคลิปวิดีโอมันอาจยาวเกินไป ก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเราก็ขึ้นสุดเลยก็แล้วกัน แต่ก่อนที่จะตัดภาพไปถึงตอนนั้นในระหว่างนี้ก็มีหัวข้อหัวข้อนึงเนาะที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมด้วยเพื่อใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วเราอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์ตาม ในตัวเว็บไซต์ยังมีหัวข้อตรงด้านนี้ด้วยเป็นคำว่าแนะนำเพื่อนให้กับคุณผู้ชม สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาทำการแนะนำคนอื่นให้ได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองกันได้ด้วย เพียงแค่เข้ามากันแล้วก็คัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านบนนี้แล้วก็ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองเพื่อจะได้ง่ายก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักของตัวเองให้ได้เข้ามาใช้งานต่างๆกันไปได้แล้วอ่ะก็จะประมาณนี้กันเลยเนาะสำหรับหัวข้อและการใช้งานต่างๆของในตัวเว็บไซต์หากใครที่สนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูกันได้เลย แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะด้วยหากใครได้รับชมจนถึงตอนนี้เนาะ ไม่ใช่เรายังไม่ทันได้จบแล้วก็ลืมไปว่ายอดไลค์ยังไม่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราก็ไปตัดภาพเจอกันอีกทีตอนที่ยอดไลค์มาขึ้นเยอะเลยดีกว่าเนาะเราก็ขึ้นเสร็จเลย เราก็ได้ย้อนกลับมากันจากเมื่อกี้เนาะที่เราทำการส่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดไลค์ของในตัวโพสต์ของ IG ของเราเขาก็ได้ขึ้นมาจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว แล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำก็แจ้งงานสั้นๆประมาณแบบนี้กันเลยด้วย หากว่าใครที่เข้ามารับชมไปแล้วก็สนใจยังไม่ทันได้เข้าไปทำตามก็สามารถที่จะเข้ามาลองใช้งานต่างๆกันไปได้แบบง่ายๆในตัวของเว็บไซต์เพิ่มมีลิงก์เว็บไซต์แปะไว้ให้อยู่แล้วและหากใครที่ได้เข้ามาทดลองใช้งานกันไปแล้วแล้วอยากจะดูหัวข้ออื่นหรือว่าเพิ่มเติมยังไง ก็สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปใช้งานต่างๆกันได้เลยสำหรับในหัวข้อที่ได้แนะนำไปกันไปประมาณนี้ แล้วก็สำหรับในคลิปเราของวันนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วเพราะยอดไลค์ก็ขึ้นมาจนเสร็จแล้วเนาะหากใครที่รับชมจนถึงตอนนี้สำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณนะ